คำถามประกันสังคมกลัวประกันสังคมล้มคนเริ่มเกษียณเยอะแล้วนะครับ จะมาอธิบายให้ฟังนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับกลัวประกันสังคมล้มคนเริ่มเกษียณเยอะแล้วหลายท่านมีความกังวลนะครับ เกี่ยวกับประเด็นนะครับว่าประกันสังคมจะล้มหรือเปล่า เพราะว่าคนเข้านะครับประกันสังคมเนี่ยน้อยลงนะครับ คือคนเข้าน้อย คนเกษียณเยอะนะครับ ประกันสังคมเนี่ยรูปแบบของตัวประกันสังคมเองเนี่ยคือการรับเอาเงินนะครับประกันสังคมของคนที่เริ่มทำงานหรือเข้าทำงานนะครับหรือยังทำงานอยู่เนี่ยนะครับเข้ามานะเงินมันก็จะเข้ามาเข้ามาเข้ามาแล้วก็จ่ายออกนะครับจ่ายออกไปยังผู้ประกันตนที่อายุครบ 55 ปีเกษียณอายุนะครับตามเงื่อนไขนะอาจจะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญนะครับก็แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละท่านนะครับแต่ก็มีการจ่ายออกมีรับเข้าจ่ายออกเพราะฉะนั้นในระหว่างที่รับเข้ามาเขาก็จะเอาบางส่วนนะครับไปลงทุนในกองทุนนะครับเอากองทุนเนี่ยนะไปลงทุน ในส่วนต่างๆในที่ต่างๆนะครับเพื่อให้ได้ผลตอบแทนกลับมาเพราะว่าในระหว่างที่รับเงินมาเนี่ยประกันสังคมมันต้องจัดนะครับจัดสรรปันส่วนเงินต่างๆนะครับไป ลงในส่วนของเงินรักษาพยาบาลใช่ไหมนะครับจ่ายประกันสังคมเนี่ยต้องจ่ายให้กับโรงพยาบาลหรือ support อุดหนุนให้กับโรงพยาบาลอยู่แล้วซึ่งเงินตัวเนี้ยเวลาเขาหักเปอร์เซ็นต์จากเราไปเนี่ยนะครับเราหักไปแล้วจบนะครับมันไม่มีการ return กลับมาเหมือนอยู่ในกองทุนส่วน 3% หลักๆนะครับของ 5% ที่ถูกหักเนี่ยเอาเข้ากองทุนนะครับอย่างเดียวเลยนะเอาเข้ากองทุนเก็บสะสมไว้เป็นเงินบำเหน็จบำนาญซึ่งมันมีทั้งส่วนของเรานะครับ 3% กับส่วนของนายจ้างอีก 3% นะมันก็จะสมทบกันรวมๆกันแล้วเราก็จะได้ประมาณ 6% โดยประมาณนะครับอยู่ในกองทุนนะเราจะได้รับก็ต่อเมื่ออายุ 55 สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับจะได้เป็นบำเหน็จบำนาญก็ขึ้นอยู่กับการส่งเงินสมทบนั่นเองนะครับแน่นอนแหละว่าถ้าผู้first jobber หรือคนทำงานนะครับใหม่ๆเนี่ยมีน้อยลงการส่งประกันสังคมก็น้อยลงไปด้วยนะครับเพราะการส่งประกันสังคมน้อยลงไปด้วยมันส่งผลให้เกิดปัญหาในอนาคตนะครับในอนาคตณ ปัจจุบันอาจจะยังไม่เกิดปัญหานั้นนะเพราะยังมีเงินอยู่นะครับเงินมันยังไหลเวียนโฟอยู่ ในกองทุนประกันสังคมแต่ในอนาคตถ้าคนเข้าน้อยคนออกนะครับหรือคนเกษียณเยอะขึ้นนะครับแน่นอนแหละมันเป็นภาระที่ประกันสังคมจะต้องแบกรับนะครับภาระใหญ่ๆนะครับเลยที่จะต้องจ่ายแล้วถ้าเกิดรายรับน้อยลงมันส่งผลโดยตรงนั่นแหละโดยภาพรวมทำให้ประกันสังคมมีโอกาสที่จะ ล้มได้ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรหรือมีนโยบายอะไร นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องเป็นเรื่องที่ต้องระวังมันเป็นเหตุผลที่ ตอนนี้ นะคนรุ่นใหม่นะครับเริ่ม คนรุ่นใหม่ เริ่มนะครับให้ความสนใจในประเด็นนี้แล้วก็จากประเด็นของการ เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมในปีที่แล้วเนี่ยนะครับพบว่ามีคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้าไปเป็นกระบอกเสียงนะครับให้กับเรานะค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็เป็นครั้งแรกของการเปิดให้บอร์ดประกันสังคมมาจากคนนอกนะครับมีการผ่านการเลือกตั้งอะไรมานะครับก็เป็นการเป็นนิมิตหมายใช้คำว่านิมิตหมายอันดีแล้วกันนะครับที่เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของประกันสังคมอย่างน้อยให้คนนอกนะครับได้เข้าไปร่วมนะครับปรับเปลี่ยนนะเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนแปลงนะครับหรือไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาความคิดความเห็นนะครับของคนของพวกเราเนี่ยแหละนะครับ เข้าไปยังบอร์ดประกันสังคมให้เขาได้รับรู้ว่าณตอนนี้มันมีอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นนะได้เห็น ความเป็นไปนะครับได้เห็นการลงทุนต่างๆได้เห็นอะไรที่อยู่ด้านในนะครับเขาจะได้รีบปรับเปลี่ยนอย่างน้อยมันเป็นนิมิตหมายอันดีนะ ซึ่ง เราก็จะได้ ดูกันแหละนะครับว่าประกันสังคมจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรถามว่า ล้มได้ไหมประกันสังคมนะครับ ทุกๆอย่างอ่ะมันมีขึ้นอยู่ ตั้งอยู่ดับไปนะครับได้อยู่แหละแต่ประกันสังคมเนี่ย รับประกันว่าเขาไม่ยอมให้ล้มแน่นอนเพราะว่าถ้าล้มมันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถืออย่างหนึ่งด้วย เมื่อใดก็ตามที่ล้มเนี่ยมันเป็นหลักประกันของพนักงานนะที่ขับเคลื่อนประเทศนะครับพนักงานกลุ่มใหญ่ๆเลย นะหลายเปอร์เซ็นต์เลยที่ขับเคลื่อนประเทศอยู่ ถ้าล้มปั๊บนะครับมันหมายความว่านะเสถียรภาพต่างๆนะครับ ความน่าเชื่อถือต่างๆนะครับก็เป็นอันมลายหายไป เพราะนั้นรัฐไม่ยอมให้ประกันสังคมล้มแน่นอนนะแต่มันจะมีกระบวนการอย่างไรนะครับในการ อุ้มชูหรือผลักดันนะครับก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารนะครับขึ้นอยู่กับ คนที่เป็นหัวหอกในการ บริหารประกันสังคมนี่แหละว่าเขาจะมีนโยบายนะครับปรับเปลี่ยนอย่างไรมีนโยบายแก้เกมอย่างไรนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ กับทางเขาแล้วล่ะเราทำได้แค่ คอยดูแล้วก็คอยกระทุ้งเนี่ยแหละนะครับเป็นเรื่องที่ดีละนะคอยตั้งคำถาม คือการตั้งคำถามมันไม่ใช่เป็นการ ด้อยค่านะครับแต่มันเป็นการชี้ให้เห็นว่าเรามีความคิดความเห็นประมาณนี้นะคุณคิดเห็นประการใดนะครับหรือคุณมี แนวคิดอย่างไรและเรื่องประเด็นนี้จะแก้ปัญหาแบบไหนนะครับจะได้ ออกมาชี้แจงนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหานั้นในอนาคตอันเร็วนะเพราะนั้นการมีคำถามเนี่ยก็จะช่วยกระทุ้งว่าเรา นะไม่ใช่ปล่อยปละละเลยนะเราก็สนใจจับตามองดูอยู่นะอย่าปล่อยให้ล้มนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะเป็นเรื่องที่ดีนะครับถามกันเข้ามาได้เลย คำถามนั้นนะจะเป็นยังไงแชร์ประสบการณ์กันเข้ามาได้นะจะถามอะไรก็เชิญได้เลยนะครับ เพราะนั้นสรุปให้เลยว่า รัฐไม่มีทางปล่อยให้ล้มแน่นอน นะไม่ต้องกังวลใดๆเรื่องนี้ ถามว่าถ้าเกิดบริหารจัดการนะครับเหมือนปัจจุบัน นะมันจะล้มไหมมันก็มีโอกาสล้มสูงนะครับด้วย คนเข้าน้อยนะครับคนออกเยอะบำนาญที่ต้องจ่ายเยอะ แต่การไปตัดบำนาญหรือตัดรอนนะครับเงินเกษียณก็ไม่ใช่ทางออกนะไม่ใช่เป็นลดเงินเกษียณเขาเพื่อที่จะให้จ่ายน้อยลงอันนี้มันก็ไม่ถูกเขาก็ลำบากนะครับคนที่เกษียณแล้วเพราะนั้นมันต้องมีการบริหารจัดการที่ดีกว่านี้นะครับอาจจะเป็นประเด็นของ ปรับเพิ่มนะครับเงื่อนไขการลงทุนไหมนะครับให้ได้การลงทุนผลตอบแทนที่ดีกว่าเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูนะ แค่ตอนนี้ บำนาญบำเหน็จนะที่ได้รับก็ถือว่าน้อยลงแล้วอ่ะถือว่าน้อยมากนะครับหลายท่านก็บ่น กันระอา บ่นกันระงมเลยว่ามันน้อยนะครับก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHA นายหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ